อะเอาชิบหายมานี่ไง
โอ้มันสโมกว่ะ
นี่เดี๋ยวเช็คให้
รอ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 สโมกมันหมดก่อน
เอาชัยเอาชัยเอาชัย ใครเล่นเลสคะเลสเลสอ่ะฮะ ฮะ
<laughs> อืม
รอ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 
มึงอย่าขำกูดิเดี๋ยวกูเช็ค
อ้าวอ้าวพี่พี่ด้วงกับพี่แบงค์สลับโพกันเหรอคะ
ไปไป พี่ไปแล้วนะก็ว่าเอ้า
ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ
ติดเที่ยอะไรอ่ะ
สาสา
ไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย
สาสาสาวอวอวอแนวตั้งเหมือนเดิม
วอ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 โอเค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 ไปไป
ที่สอนมาโอเคโอเคโอเค
แพนแพนแพน
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
สวยน้อง
หลบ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 
เลยเลยเลย
เห็นเปล่าไอเดียสอนมาดี
ไหนไหนหลบ
อย่าอยู่ใกล้กันหนู
ไอเดียสอนมาดี
ไอ้เจ็ดเจ็ดอยู่นี่
อย่าอยู่ด้วยกัน
โอเคโอเคโอเคหนูโดดหนูโดด
สาสา
โอ้
สา
เจ็ดเก้าหก
เอาเอาเอา
เจ็ดเก้าหกครับ
โอ้ย โอ้ย สาฮิวให้พี่ด้วงหน่อยฮิวไปยังพี่พี่พี่
ยี่สิบ
ไหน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 
ด้วงทำอะไร
สี่ยี่สิบสี่วิยี่สิบสี่วิ
หนูหนูหนูฮิวไปแล้วเลย
พี่ด้วงทำอะไรอะ
เอ้า
เออ อีก
นั่นเลย
แล้ว
อีกสิบห้าวิ
สายิงมันโล
เอาเอา
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ทำไมทำไมเหลือหนู โอ๊ย
เฮ้ยตามมาตามมาพี่จะเข้าไซต์แล้ว
เข้าใจไหมคะ เอาใครเอาใครสามา
ไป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 
สาสาตั้ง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 วอตั้งวอตั้งวอนี่ตั้งวอตั้งวอ
วิ่งเลยวิ่งเลย ตั้งวอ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 
นั่นแหละนั่นแหละก็ตั้งเลยตั้งเลยเออนั่นแหละ
อ่า
เฮ้ย
อ้ายมันเข้ามา ดูวุ่นวายจังเลยอ่ะ
เฮ้ย
รู้สึกว่าวุ่นวายมากเลย
นั่นแหละ
นอกจากเสียงพวกเองพี่ก็ไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเลย
วิ่งวิ่งวิ่ง
บอกเสียงดิ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
โอ้
โอ
ว้าว
้ เก่งมาก
อย่างน้อยกูก็ฆ่าหนึ่งว่ะแบงค์เนี่ย <coughs> กูคิดว่ากูจะไม่ได้ฆ่าแล้วเนี่ย กูเฟกเช็คไหม มึงเอาไปดิ
เฟกเช็คคือยังไงวะไอ้เหี้ย
<chuckles> ก็เราจะเข้า บี ไง แต่เราเข้า เอ
เออไปดิ
อ้าว
เฟกเช็ค
ไปไปสาสาสามานี่ลูกสามานี่
วิ่งกลับมาวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
โอเค
แต่เบาๆนะลูก กดชิปกดชิป
เฮ้ย
เฮ้ยเอาสไปค์ไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลัง รีบฆ่ามัน
เฮ้ยเฮ้ย
รีบยิงมัน
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ
เอ้ยเอา
เอา กูเข้าไซส์มาแล้วเอ้า เฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่
โอ้โห
โอ้ย
โอ
อืม้ นีออนโคตรโลอ่ะเอาพี่ไปไหนอ่ะ
แพนเนี่ยแพน เดี๋ยวใจเย็นๆนะ
ขับขึ้นเดีย
อืม <chuckles>
อย่าให้คำเยอะดิเมนไหล
<laughs>
The fuck
<chuckles> ดี
กระโดดไม่
ม
กระโดดไม่ขึ้นเหมือนไอ้สาเลยอ่ะ
อืม <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อย่า
โอ้โห
โอเค กันเลย
โอ้ย เฮ้ยใครใครจะมีอันตีมากี่บอก
ได้ขอได้ขอ
โอเคเข้าเลยไหม เข้าเลยเปล่า
ยัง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 
มันเปิด เฮ้ยเจ็ด
มามามาหลังหลังสาสาสา
มันข้างหลังข้างหลังสาข้างหลัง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 
อู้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 
ฮิวให้เพื่อนหน่อยฮิวให้เพื่อนหน่อยเพื่อนอยู่ข้างหลัง
ฮิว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 อีอีอีไหนโอเค
เนี่ยเนี่ยเพื่อนเนี่ย โอเค มาสาสาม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 าสบาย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 
ไปไปวิ่ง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  วิ่งอ่ะ โอเค <chuckles>
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเค มันอยู่นู่นตัวหนึ่งอ่ะ
หลังตัวหนึ่งนะ
อืมมาหน้าหน้าไซต์ตัวหนึ่งเดี๋ยวเล่นดูตรงนี้เองเล่นตรงนี้
โอเค
ต้องมาดูหน้าไซต์ไว้
อู้โอ้โหโอ้โหฉันเจ็บ
สาอยู่ใน smoke ไว้ smoke หนูอยู่ใน smoke ไว้
สายใหญ่สโมกถือปืนไว้นะ
เฮ้ยเข้ามาแล้ว
โอเค โอ้โห
ชิบหายละ
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เออดีเก่งมากเก่งมาก เฮ้ยทำไมต้องซ้ำศพด้วย
อ้าวอ้าว
อ่า
อ่ะคุณพี่นิสัยไม่ดีเลย
ใช่น่ะใช่น่ะ
หลานสาวมุ
<chuckles>
ไปไหนดีคะ
ไปไหนอ่ะ
สโมกให้
ไม่รู้เลยอะ ตามพี่มา
อ่า What the fuck what the fuck what the fuck
อุ้ย
อูดอน อูดอน
the fuck what the fuck
ระวังแฟงนะ
อูดอน
ไปเอเถอะปะ
เฮ้ย
โกไอโกไอโอ้ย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 
นั่นไง
เอ๊ะ
โอ้ย
โอ้
ไปเอเอเอ
แบงค์แบงค์
อูอู
สายฟิวฮิวสาหาสา
อิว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 เออ
พี่พี่อยู่นี่
ข้างบนห้าสิบแล้ว
เออยิงไปเลยมันโลมันโล
ข้างหลังหลังหลัง
โอ้โห
<chuckles>
เอ้ยสวย
ดีมระวังหลังนะ
หลังนะหลังหลังเขา
กลับมา
<chuckles>
มาสิมาสิ
อืม
มาละ
เออ
อู้ เก่งมาก
ไอสัตว์แล้วสไปอยู่ไหน
อยู่ที่มันนะอยู่ที่กันสองตัว
สไปร์อยู่ข้างล่าง
ยิงเลยยิงได้ยิงได้
<giggles> วิ่ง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  ดีมสู้สู้
มาแล้วมันกำลังไล่ตามตูดมา
<chuckles>
บ้าน
อี
ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะที่หมาล่าเธอยังไม่ไปกินกับเราเลย
กูมีนะจ๋า ก็ไปรับพ่อที่โรงพยาบาล
โอ้เชี่ย
เอ้ย
ที่หลัง อ้าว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 ไอ้สา อีเหี้ยพี่ด้วงระวังนะ
หลังมา
ไปวันไหนอ่ะ
โอ้ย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 พี่พี่เปียบพี่เปียบ
อุ้ย อ่ำลายแบงค์เจนเพื่อน
ขับไอ้เจ็ตไง
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันแดดยังไงแดดไกลๆวะก็กระโดดแดดอะ เฮ้ยเก็บปืนไปเล่นต่อ
เดินฟิวแล้ว
ยิ้ม เย่
<laughs>
ไอ้เหี้ยมันโคตรสวยอะ
ขอสแกนครับ
โอ้
มาครับ สแกนคือโซเดียมคอมเปล่า
ฮะ
อ่าไม่ไม่ตามมุกอีก
เดนแบงค์แบงค์แบงค์
โอ้ยเกิด
แบง
สวยสวย
โอ้โอ้ขอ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 
เก็บเลยปืน
ขอ สาวอให้กูหน่อยเออนั่นแหละเก่งมาก
เยี่ยม
เฮ้ยดูหลังนะนะ
ห้าสิบ
กู
โอเค
ได้จ้า
ดูเอง
ดูมิดด้วย
มิดไร
มิดดั้ม
พี่ยูครับ โอ้ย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 เพื่อนเล่นอยู่
เอ้ย ชอบเลย
โอเคโอเค
พี่พี่ด้วงพี่ด้วงตรงพี่ด้วงอ่ะ
ไอ้เหี้ยตัวนี้แม่งทำบุญด้วยอะไรวะสัตว์
เฮ้ย
นี่มันอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เฮ้ยโอ้แหลกพี่แหลกยิงมันต่อที
วิ่งครับ วิ่งครับพี่วิ่งครับพี่
วิ่งเลยวิ่งเลย
อุ้ย มันมี เย่
Yeah
ขิงว่ะไอ้เหี้ย
<laughs>
ตามพี่มาน้อง
ไปจ้า
เฮ้ยมันมีโซว่าอยู่
มามีมีมี
ใช่ไง ไปจ้าอ้อไปค่ะไปค่ะพี่พี่ด้วงไปเลยเลย
ขอขอเลือดหน่อยครับขอเลือดหน่อย ขอเลือดหน่อย
สาสาสาอยู่ไป
สวย
เอ้า สาเราก็วอเลย วอเลย วอเหมือนเดิมวอเหมือนเดิม
สาวอปิดเลย
วอปีเหมือนเดิม
มาปิดมาปิด
โอเค
เฮ้ยแล้วจะไปยืนบน
ตรง
โอ้โอ้
สาวอ
น้ำแข็งทำไมอ่ะ
โอ้
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้โอ้ยกูโดนอีกแล้ว ไอ้เหี้ยพี่อย่าไปอยู่ใกล้เด่นเดี๋ยวตายคู่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนีออนมาแล้ว
เอาเฮ้ยแค่เลยวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยมันมีตัวเข้าไปแล้ว
สวย
ว้า
โอ้ย
ข้างนอกไปข้างนอกไปข้างนอก
รีบยิง
อีสัตว์อีควาย
โอ้หนีไม่ทัน <chuckles>
เอา
สามีตังค์ปะ
มามาเล่นรัดเล่นรัดเข้าเร็วเข้าเร็ว
ได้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 
ไม่มีตังค์มึงไม่มีตังค์
เดี๋ยวพี่เปิดเอง
อืม
ไปจ้าไปจ้าโอเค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 
สาหนูวิ่งตามมานะ
โอเค
วิ่งแบบถือปืนนะวิ่งแบบถือปืนนะ
โยโย่ คัมเฮีย
สาวิ่งตามแล้วก็เปิดวอ
Let's go
Go
ไปวิ่งเลยวิ่งเลย เข้าเลย
สาวอวอวอให้เขาหน่อยวอวอเหมือนเดิมวอปิด
ไปไปไปหนูไปไปแพนลูกแพน
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เออสวยสวยสวย
<laughs>
อ่ะเอาไหนอ่ะไม่เห็นคนเลยโอ้ my god ช่วยด้วย
สายเอามาเอามาเอามา สายระวังข้างหลังอย่าเดินอย่างนั้นอย่าอย่างนั้นลงข้างบนหลังได้เออหลบหลบตรงนี้
ไหน
ตรงนี้
โอเคโอเคหลบหลบ
หลบแล้วหลบแล้วสาย
อยู่ตรงนี้มิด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 
ไล่
โอ้ยเหี้ย
ไปไปวิ่งวิ่งวิ่ง
มิดมิดตัวสุดท้ายอยู่มิด
เฮ้ยหนูหนูมีชุบหนูมีชุบชุบเลยไหม
ชุบเลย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 
ทุบเลยทุบเลยทุบพี่
กูกูโดนกูโดนไอ้สัส
สวยสวยสวย
cover ด้วย cover cover ไป
สาฮิวหน่อยฮิวหน่อยสาฮิวหน่อยฮิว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 
ฮิวฮิวฮิว
โอเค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 
เออ โอเค ไหนอ่ะไม่เห็นตัว
เลย
สักคนเลยเอา
มึงรู้จักสเต็ปปะ
เออ
เอาแบบ
โอ้ come here come here come back come back
นี่ ไงนี่ ไง อันนี้ไม่วิ่งเหรอ
สามเอา
มันมาแล้วมันมาแล้ว
สามมาวอมาวอให้กูหน่อยสามมาวอให้กูหน่อย
ว้าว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 
วอพี่ร่องมาเร็วมาเอาเลย
วิว เฮ้ยเรา
สาฮิว อีเลสอีดอกจะฮิ
แบงค์อย่าโผล่อย่าโผล่เพื่อน
ฮิวใครฮิวใครฮิว
วทำไมน่ะ
แบงค์อย่าโผล่เพื่อน
ใคร โอ้ย
เฮ้ยมันเปิดมันเปิดไอ้นี่มันเปิดไอ้นี่
ยังเหลืออีกยี่สิบยี่สิบยี่สิบวิ
วิ่งวิ่งอย่าอยู่กับที่อย่าอยู่กับที่มันจะสตันเราเอง
โอ้ย
โอ้ย
น้ำแตก น้ำพุ
อ้าวอ้าว what the fuck
น้ำถูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
what the fuck
อุ้ย
อีกอีกอีกเจ็ดเจ็ดเจ็ดเอ้า
อยู่ไหนวะ
อีกเจ็ดวิอ้าวเอา
โอเค
มาได้ได้ได้ยิวแล้ว
ไหน
สโมกไว้
เย
ไหนอ่ะ
สวยเพื่อน
้
เออเก่งมาก
ดูเอลิสหน้าใหม่ครับ
มึงดูเช็คกูก่อนไอ้เหี้ย
จริง
อู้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 คุณพี่
ดิ้งดิ้งดิ้งเจ็ดดิ้งมาก
อู้เจ็บเจ็บ
อ๋อเชี่ยมันเห็นกูอะ
เหี้ย
ฮิวตัวเองเลยก็ได้ กดคลิกขวาฮิวตัวเอง
เนาะ
กด E แล้วก็คลิกขวา
อ้อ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 
นะ
เอ้ยเอ้ยเออไม่ใช่มึงมึงคิวตัวเองไปแล้วอ๋อลืม
ลืมลืม
โอ้ยโดนแต่กูเกิดแต่กับกู
โอ้
อีเหี้ย
ไหนอ๊ะ
เกิดแต่กับกู
รีบสู้
ตายไปแล้วเออเก่งมาก
อุ้ยตายตายหนึ่ง
สวยซะ
เยี่ยม เยี่ยม เออเออไคโลอ่ะ
หลังซ้าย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 
ตัวท้ายอยู่ไหน
back ซ้าย back ซ้ายโอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ้เชี่ย
อ๋อนึกว่าไอ้นี่
เราได้อยู่
รั่วเลย
มันมาแล้วไอ้เหี้ย
ห้าเก้าคืออะไรวะ
ช่วยกูด้วย
ห้าเก้าคืออะไรวะ
ใครใครใครกูวิ่งอยู่กูวิ่งอยู่กูยิงอยู่วิ่งอยู่
โอ้ข้างบนข้างบนฮอฮอเต็มเลยมาฮิวฮิวให้เพื่อนหน่อยสา
กำลังไปกำลังวิ่งกำลังวิ่ง
back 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 เลสเลส come back come back come back
ฮิวใครอ่ะฮิวใคร
นั่นมันเข้าไซส์มาอย่างนี้
ฮิวใครอ่ะ
ฮิวเลสฮิวเลสอยู่ข้างบนเนี่ยอยู่ข้างบนเนี่ย
ยังยัง มันอยู่ข้างบนหัวเราอะ
อู้อู้อู้
โอเค
โอเค
What the fuck
อะไร
What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย
ยิงไม่โดนได้ไงวะพี่ยิงไม่โดนได้ไง
อีคุยไม่มีฮิวอยู่นะ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไหวอยู่
ใช่นะ
อุ้ยข้างหลังหลังหลัง
ไหนวะอ๋อหลังนี้
นี่ไง
ได้ได้ได้
บีหน้าบี
เรานึกว่าเรานึกว่าเอคือมิด
ไม่ไม่ไม่ A มันก็คือส่วน A ไง B ก็ส่วน
โอ้มันอยู่ข้างหน้า
หน้าเอ
B
เลยอะ
อ้าทำไมกูโดนอีเหี้ย
โอ้
อะไรอะโลเหรออ๋อ
นี่อะไรมั่งวะนี่
ไม่กูตายไปแล้ว
มา
อยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเอา
B main B main พี่แบงค์ทำอะไร
พี่จะกดปิง
Thirty seconds left. One enemy remaining.
สวย
เยอะเล็บเยอะเล็บ
วันมอวันมอ คำดาวคำดาว
ว้าว เจ็บมาก
เยี่ยม
อยู่ข้างนอกใครก็ได้ไป defuse หนึ่งคน
หนู
One enemy remaining.
สวย defuse เลย
อ่ะ defuse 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 กูโล
เอ้ยรีวิว
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะ
defuse เลย
รีวิว
เอา defuse ดิ
อยู่ไหนอ่ะ อ้าว
อุ้ย
นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่แบงค์พี่แบงค์ดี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 
เฮ้ย อ๋อ
ดีดี
ได้เราต้องได้อีกนิดเดียว
พี่ยังถอยไม่ถึงระเบิดพี่ก็ว่าทำไมกด defuse ไม่ได้วะไอ้เหี้ย
แดนขึ้นข้างบนไอ้เหี้ยนี่กดกระโดด ก็ว่ามันทำอะไรของมันวะไอ้เหี้ย
แบงค์ขอดิ
นี่นะคะ
ดูหน่อย
การเล่น duelist ใหม่ของแบงค์นะคะ
แวนดอลหน่อย บอกแวนดอลหน่อยเหี้ยเลยเนี่ย
กูรอ
อยู่หน้า site ตวงนีออนตัวอื่นไม่รู้เลย อ๋อหน้า site หมดเลย
อยู่หน้าไทยทั้งคู่
เข้าไปเลย
One enemy remaining.
สวย
โอ้
อุ้ย
พี่พี่ defuse defuse เลย defuse เลย
Spike down mid.
อุ้ยโอ้ไหน smoke
อุ้ยเฮีย เลดมันทำอะไรวะไอ้สัตว์เอ
มันมั้นมันนี่ไง
ย
เฮ้ยยังไง
อุ้ยมันอยู่ตรงไอ้หน้าต่างอะ
Last player standing.
ยิงดับเครื่องชนเลยอ่ะ
เออ
ไป มันหนีเองมันหนีเองมันกลัว
มิดมิด
Last player standing.
มิด
มันแหลกเพื่อนมันแหลกไม่เป็นไรเพื่อนมันแหลก
Ten seconds left.
เฮ้ย
What the fuck what the fuck what the fuck what the fuck
โอ้ระวังออฟนะออฟตรงข้างหน้า
มิดมิด
เอ้
Out of charges.
แต่กูตายเฉยเลย
Last player standing. Spike planted.
เย็นเย็นเย็น
Get out of my way!
<laughs>
อย่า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 ทำหนู
หลังมาหลัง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 
นี่
กดซีกดซี
One enemy remaining.
เออ
อ้า
อุ้ย
เฮ้ย
Attackers win.
<laughs>